ค่อยๆค่อยๆจะเท่แห้ง ค่อยนี่โอ้ยน้องพี่น้อง
อุ้ยปลา
ปลาจีตรง ปลาจีตรงพี่น้องเอ้ยนี่โอ้
หลายขนาด
ยเนาะ ปลาจีตรงเด้อนี่เด้อ เดียวกินบ่เบิดดอกอืมเดือนนึง มัน มันมันกันบ่ได้บ่พี่มัดเดี๋ยวนี้ ฮะ น้ำเจ้ามันกันบ่ได้บ่ เอาไม่ได้
นี่มันขี้ดินมองอยู่นี่ก็รถสิหน่อย
เอาสิไปเตงน้ำ เฮ้ย
เอาเบิดก่อนมันเบิด
แย่มึงนี่ไหม
ไปแล้วมันไป
เองบอก ตัวยาบอกนิดเดียว ตรงทั้งไต ไม่ตรงทั้งไตว่างสั่น
เครื่องระบ่น้ำปลาก็ยังย่างหลายอยู่ ปลายังหลายอยู่เด้อบ่าย
ไว้อัดไปทั่ว
เอออัดซะก่อน นั่นนั่นนั่นรถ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 เอารถซะก่อนนี่นี่ นี่ในถังอยู่นะทางข้างหลังก็มี
ขวดโอ้ยหลายปลดเว้ย
แต่โม่มีไฟเข้าไปในอย่ามาอยู่นี่นอกอีหล่ะเอ้ย
เอาตัวที่หลายมาใส่ อุ้ยเสีย
นั่นน่ะปลา
เลือกงาม
ปลานั่นน่ะปลาปลาเชือกมันแกงว่าตัวนึง ค่อยแล้วมันคล่องแล้วใจเย็นๆ โอ้ปีหน้าเพิ่นสิบ่มากลางเบื้องก่อนเฮาบ่พี่ เย็นใจเย็นนะหนึ่ง
อืม
สิบโล
สองสามเอาขึ้นข้างทีละน้อยกัน เอ
โอ
อนี่ค่อยๆค่อยๆจะเท่แห้ง
้ย
ค่อยนี่เออนี่พี่น้อง
อุ้ยปลา
ปลาที่ตรง
อืมอืม
ปลาที่ตรงพี่น้องเอ้ยนี่เออนี่เนาะ
เป็นลายขนาดเนาะ
ปลาที่ตรงเด้อนี่เด้อ
อืม
ครับนี่เป็นปลาสูบ
อันนั้น ปลาดุกอยู่น้ำกระเป๋าอะไรนะแม่ลูกอันน่ะน้ำกระสอบนะ
ไอ้นี่กำนี่ค่าน้ำมัน ให้ละบาทหนึ่งค่า
โอ้ยกระสอบน้ำกระสอบ
ครับ
น้ำมัน
อ่า
เออค่าน้ำมัน
โอเคจ้ะ
ร้อยบาทหนึ่ง
เนี่ยปลาคอปลาดุกออก มาซอยกันดิทำดิ
บ่เป็นโกใหญ่
โอ๊ย ป่ามันมาแต่ไหนเอาไป
เอาอีนั่งเหยียบอ่ะ
หัวต้องเอากระต้าเนี่ยจังของ ได้หน่อยกระต้า
ครับเป็นบรรยากาศการพันปลานะครับ ของพี่ของน้องนะครับ ครับมื้อนี้ก็ถือว่าค่ำนะครับ การเอาปลามื้อนี้ก็
ว่าได้เลือกได้หน่อยเอาจากโลก
ใส่รถไทยดูแกได้ลูก แกค่อยว่าโหลด
เอาสองโลป่ะป้า
โลละร้อย
ลงเอาเอาใส่มาใส่มา
มันก็สิมีหยังผลไปอยู่เด้เลือกเอาเลยเด้คือจังได บ่จักนำสิ อ่ากลายไปเลยมันก็เลยเออ อย่างอื่นก็มีเนี่ยผลไปอยู่เด้อปลาอื่นก็มีอยู่
เออเอา
เออ
เออเอา
พ่ออยู่บ่พ่อเอาไปให้อีกมันถอดสองโลอยู่บ่
นี่ละก่อน
มานี่ปานบานปกติบานนี้
มาในปานปกติป่ะนี่
อันรับตา
อืม
เลือกตัวใหญ่หรอบ่
ก็ยังบ่สุด โว้ย
มึงเลือกตัวใหญ่ก่อน
บ่ถือเลยผู้รับก็บ่ถือ
ตรงนี้แล้วตัวใหญ่บ่เลยตัว หนึ่ง
เฮียตักซอยกัน อ่ะ
ห่วยบัว
บอกว่าตักเลยตักซอยกันตักซอยกันโลด
ห่วย
มันคำเด้
สอง
เอาขันมาตักซอยกันโลด
บ่บ่ให้เราตักซะก่อนให้เราตักซะก่อน
ตักโหลดตักโหลดก็เลือกตัวใหญ่
ตักเลยตักซอยกันเด้
ตรงนี้แหละ
ตักซอยกันเลยยายให้ยายมันโหลดเอา
สาม โอ้ย
นี่นี่ฟ้านี่นี่นี่ไม่ไม่ละฟ้า
อืม
ไม่ใช่ตัวนั้นมันมีฟ้า ฟ้านี่
ห้า
ปลาใจ
ฟ้าฟ้าทางมันทางดีอืมจะฟ้าไม่ใส่ได้เลยน้ำยังมีอยู่ล่างซะก่อน
โอ้
จักสะก่อนจักสะก่อน
ตักฟ้าซะก่อนก็ได้
หก
จักสะก่อน
มันเข้าเลยพอดอก
เจ้าจับ
อันนี้ข้างใต้น่ะตัวใหญ่เด้อปลาน่ะ ข้างใต้น่ะตัวใหญ่เด้อตัว
น้ำเจ้าเนาะจับ
หนึ่งสอง
เอาใส่กระสอบบ่ได้บ่ พอสิเอามีตักนะ
เออ
นี่นี่นี่
อืม
นั่งเอาเก้าอี้มานั่งพี่นั่ง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าอยู่ใส่บ่นี่
นั่นขาดนั้นเอามาเลยมาครับนั่นนั่นนั่น
นี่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 สองนี่
เออนี่เอาใส่นี่เนาะนี่เนาะจังซี่เนาะ
หนึ่งสองสามเออครบ
หนึ่งสองสามสี่
เอามา
ห้าหกเจ็ดบ่
เอาให้นั่งนะ
ไปกันเจ้าไปทางพุ่นขอฐานะทางนี้
เอาคอย
ขอสิตัด
คอยเลือกตัวใหญ่สิดิ
ที่เลือกบุญไผบุญมันโลดนี่คือไปนี่
โอ้ยเอาขันกับปู
นานเลี้ยวเลยข่อยบ่ได้นี่
ผู้ขี้เหยื่อก็ได้แต่ขี้เหยื่ออันนี้อ้าว
เออก็แล้วแต่ละบุญไผบุญมันดอกไหนจะสิไปหาเว้า น้ำกัน อืม มองมันสิเลี้ยวให้
เอาตัวมันคมเลยเด้อ
เออน่ะมันบ่ได้
โอ้บ่ได้ย่างนะคะ
นี่ดอกนะ
ไอ้ที่น้าหน่อยเจ้าพ่อผู้ผู้พ่อ
มันเรื่องหน่อยเลย
เออเรียนออกไปจังตาไปไหม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวนะ
ครับตัวละหน่อยเท่าไหร่
เกินกันนิดๆหน่อยๆก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้ อืมไป นั่งนับตัวอยู่หั่นมันก็บ่แล้วแล้วเนาะ
ก็ขอจับมาที่
เป็นเงินตัวนี้
มือตา
อืม ขัง เอาเจ้าแนวตัก
เอาตัวนี้
ไหน
บ่นี่
เอาเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้อ่อน
ทั้งพี่
ตัวอ่อนนะ
อืมตัวนี้ก็อ่อนอยู่
เอา เอาอ่อนตักใส่
อืม
เอาเอาตักน้อยตักใส่บ่นี่อันนี้ข่อยตักบาดเดียว
อืม
เอาจะตักใส่บ่เดียว
เออ
ถ้าเด็กก็ขออยู่นี่ดีตัวนึง
ตัวได้อ่อน
อ่อนเบิดนั่นแหละเออ
โอ้ยบ่ข้อเขาตายจะไป
บ่
วน
อืม
ปันละบ่
บ่ให้วน
ปันละบ่
อืม
เอาอันไหนมันได้ซื้อบ่ เออ เออ
เอาเอาลง
เอา
ที่ให้ว่า
เอาเอา
เอาให้เพื่อนมาเนี่ยเอา เออ
เอา
เอา
ไม่พอใจแล้วเนี่ย
ไปวัน
เออ
ตัวใดสิ้นของเจ้าตัวนี้เนาะทางเรา
เออ
จับไป
ให้ให้ป้าแล้วจับบ่จับปลาไง
มาอีกมาอีก
บ่ทันแท้ตักตัวนี้ก่อนบอกแล้วนี่
เอาเจ้าจับ
จับมาให้เครื่องก่อนอันดับแรก
เอาเจ้าจับให้เครื่องจับใส่เอามาใส่นี่ก็ได้เอาเครื่องเอา
เออ เครื่องที่ เครื่องที่ทุ่งแยงนะบ่มีบ่ทุ่งแยงน้ำหลังหั่น
เนี่ยกันนี่หมดเลย
กระสอบนะน้ำ
เอาถุง
อืม
ตีนเจ้าเอามา
ตาผมใส่
เครื่องของยายเป๋
เบิดเครื่องไว้กระยาดอกสิมาให้รถดอก
ว่าเครื่องกับเครื่อง
มันก็ยาวจะใส่เครื่องพ่อ
อืม อืม
ว่าเครื่องกับเครื่องไม่ได้อันนั้น
เอาตัวใหญ่เจ้าเอาจะโต
ไปโลด
เอารถตา
เอาสามก็ได้เอา
เอาอีกอีกอีกเครื่อง
เอามาสามมาสี่ก็มา
ไปเบิ่งก็ดูอีกอีกเครื่องหั่นออกตัวเดียวใหญ่ๆมันเสียดเสียดยากปันยากเอาหนีโลด
เอาสามโต เออ เอาสี่โอเคลงโต
อืม
เอาสั่นไปไป
เครื่องเสียบในกระมังนี่ จังเรียก ครับเป็นการ
อืม
ปันปลาเด้อครับนะครับ
จ๋า
แล้วแล้วก็ปันปลา
จะดูสิทำอะไรอยู่ เห็นมาดูว่าปลามีเนาะ ใส่ให้ตัวหัน เออ จับใจจับใจ
จับใส่เท่ากันเสียจับเท่ากันมันสิคำผมถ่ายคลิปอย่างเดียวเด้
ว่าจะมีได้บ้าง เออเราต้องจำเสือ
เอาเอาไปจะมา
เอาไปรูดเอา
จับไปจับมันบ่หลงดอก
ไปเป็นครูด้วย
แล้วไหวติ
อืมอืม
อืมเอา
อ่าไม่ได้นี่กันเนาะ
พี่ว่าแล้วพี่
เฮ้ย
พี่
โอ้ต้องคุณมาท่านไหนเอ้า
บ่
เออ
ใส่เนาะ
เอา อ่ะเหลือยังอีกบ่นี่
เรื่องอันนี้เออ มามามาเหลือยังอีกมาอีกมาอีกมีปลาดุกยังอีกยังอีกอยู่
ยังอีกมา
เอาใจ
อันนี้เอาสวิง
โอ้ย เก่งเจ้าบ่
ปลาขาวบ่นี่
ยาเด้อ ก็
ไปติ
เฮ้เจ้าเข่งเจ้าเจ้าตัวใดเจ้า
คือเท่ดูเราคือเท่ดูแล้ว
มันพันได้ปันแล้วเนาะ
ว่าจะพอนี้บ่ได้แล้วได้พอนี้ได้
อ่ะเออบ่มีหรอก
อ่าเทเทเทคน
เออก็ยาเข่งตั้งไว้เข่งตั้งไว้
พี่
เอาตังค์ที่เก่า
เปียก
ไปโลดผู้ใดบอก
ปลาใส่
เอาอันเทได้ไปล้างก่อนอันนี้ อันนี้ไปล้างอีกนะอันนี้
ปลาคอตัวนี้ได้ค่ะเสียวตัวใดใครเอา
เดี๋ยวคอยเอาก็ได้ไม่ได้ยาก
ใส่
เอา
คอยเอาก็ได้ไม่ได้ยาก
มัน มันอยู่พูดปลาดุกนะ
เอาปลา
พี่ให้เพื่อนหน่อยบ่
นี่
อันนี้เขาคอ ปลาดุก
ปลาดุกเท่ละบ่สันเท่ละบ่
เอ้ย เท่เลยดิ
เท่ไปใส่ผู้ใดเท่เอา
บ่ทันได้เท่เอาดิ
บ่ได้ปันใส่
เท่ผู้เดียวให้
ตัวนี้บ่ทันได้ปานบ่
ตอน บ่ตอนนั้นจ๋าตัก
สองเนี่ยตัวนี้กันสามเลยดิ
อันนี้ก็นับเรื่อง
เออตัวนี้แสดงว่าอัน
อันนี้ก็นับ
บ่รับจังไดก็เทไปแล้ว
เออเฮ้ยเลย
แสดงว่าตัวนี้ส่วนเกินมัน
เออเทไปแล้ว
อืมอืม
คือว่า เออ
อันนี้ตักไปแล้ว
เอาแต่เอาแล้วที่เจ้าเอา แล้วที่เจ้า
ห้าหกเจ็ด ค่ะนั่นลงเปล่าดิเว้ยบรรลุอันนั้น มันไปใจสูง เด้ดอกอะเด้
กู้เลยเนาะรอบสองได้ป่ะนี่
เออ
รอบสอง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดให้เครื่องตัวนี้ไง
เอา พอกับพ่อกันเอาใส่ใส่ไป
เอาเอาให้อยู่มันปลารถนี่